สวัสดีจ้า วันนี้ เป็นอีกหนึ่งวัน ครบรอบแต่งงาน วันนี้สามีพาไปที่เดิมที่อยากได้ ได้มาแล้วสองวง อันนี้ได้วันเกิด รอนานมาก สิบสามปีกว่าจะได้ ทุกปีแหละ ทะเลาะกันทุกปี แล้วก็อดทนอดทน สักวัน สักวัน ถามอยากได้อะไร อยากได้เพชร ไม่มีตังค์ รอไป โกรธกันทุกปี แล้วก็ถามทุกปีด้วยนะ แล้วก็ไม่เคยให้ด้วยนะ อยู่กันมาสิบสามปีอดทนมา กว่าจะได้ ซื้อนาฬิกาเพชรให้ อันนี้ซื้อเอง <laughs> อันนี้ซื้อเอง นาฬิกาเพชรนี่ซื้อเอง ไม่ใช่ของจริงหรอกของปลอม <laughs> แต่ให้มีเพชรไง ให้เขาใส่กัน ให้เขาว่าเพชร เพชร เพชร ไม่เคยเห็นกับเขาหรอก พอเห็นอะไรแวบๆ ที่พื้นก็เขาหยิบมาดูใช่เพชรหรือเปล่า <laughs> ความใฝ่ฝัน ไม่ใฝ่ฝันหรอก แค่อยากลองใส่ อยากลองมีเขามั่งว่าคำว่าเพชรนั่นเป็นยังไง คำว่าคนวันจันทร์ เอ่อ คนวันจันทร์อะไรนะ ชโลกกับเพชร เกิดวันจันทร์ ลูกก็เกิดวันจันทร์ หลานก็เกิดวันจันทร์ คำว่าคนวันจันทร์น่ะ ให้มีความอดทนนะ กว่าจะได้มา เราต้องอดทนไว้ก่อน เราต้องทะเลาะกันไปก่อน งอนมั่งอะไรมั่ง ทนมาตั้งสิบสามปี ได้นาฬิกาเพชรมาเรือนนึง อันนี้ซื้อเอง แล้วก็มาปีที่สิบสามเนี่ย ถึงจะได้เพชรสองวง อันนี้ได้เพชรวันเกิด เขาจะซื้อให้วงเดียวเลย หักคอเขาเอาสองวง เขาก็เลยจำใจ เขาไม่ได้เต็มใจซื้อให้แล้วเขาจำใจ ซื้อให้สองวง แล้ววันนี้ก็เลย ยังไม่ถึงหรอก ครบรอบแต่งงานอ่ะ สิบสามปีอ่ะ ถึงเดือนธันวา วันที่สิบเก้า ก็เลยอยากได้ก่อน วันนี้กะใส่เสื้อแบบปกคอไปเลยนะ เพราะมันหนาว แต่กะกะให้มันเข้ากับเพชรนะนะ อันนี้แวบวับแวบวับนี่ก็เพชรเหมือนกัน เพชรกระไดยิง <laughs> วันนี้ก็เลย ไปลอกลอกเพื่อนมา ได้อีก สร้อยคออีกหนึ่งเส้น แต่อันนี้ไม่ใช่เพชรกระไดยิงนะ อันนี้เพชรจริงๆ จะเอาเพชรเม็ดเดียวเขาว่ามันไม่ส้ม ก็เลยเอาเป็นเพชรรูปดอกไม้มา เขาเรียกเพชรดอกไม้ เป็นทองขาว มีอีกอันหนึ่งเพชรเดียว แปดร้อยเก้าสิบเก้ายูโร เพชรอย่างเดียวนะ ไม่รวมสร้อย ทองขาวต้องซื้อต่างหาก เป็นรูปดอกไม้มา พวกชอบ เอาก็เอา เขาซื้ออะไรให้ก็เอา เพชรเม็ดเดียวก็ แพง อันนี้ เป็นรูปดอกไม้ อันนี้รวมสร้อยแล้ว เก้าร้อยเก้าสิบเก้ายูโร เข้ากันไหม น่าจะเข้านะ เข้าไม่เข้าไม่เป็นไรซื้อมาแล้ว ของของเรามันจะเป็นของเรามันก็ใช้ แต่มันก็ต้องรอนานหน่อย เป็นคนที่อดทนมากๆ กว่าจะได้มา ตอนนี้ได้ทุกอย่างแล้ว ได้บ้านได้รถ ได้ทอง ทองก็ซื้อมาเองแหละ ผัวไม่ยอมซื้อให้ จ่ายเงินไปเอง ก็เลยมาหลอกขายผัวอีก ห้าร้อย ซื้อมาสี่ร้อยห้าสิบยูโร มาขายผัวได้ห้าร้อย ได้กำไรห้าสิบ <laughs> เพราะ เพราะยัง ถ้าไม่งั้นไม่ยอมซื้อให้ ซื้อทองวันเกิดให้ แล้วก็ซื้อเพชรให้ สองวง แล้วก็ซื้อสร้อยคอเพชรให้อีกหนึ่งวง อันนี้เป็นทองขาวทั้งหมดนะจ๊ะ แหวนก็เป็นทองขาว เฉพาะจี้อย่างเดียวนะ แปดร้อยเก้าสิบเก้า สร้อยด้วยประมาณสองร้อย สร้อย เขาเรียกอะไร ทองขาว เป็นเพราะความอดทนนะถึงได้มา ทะเลาะมั่งด่ามั่ง อยากได้ก็ไม่ให้ อยากได้ก็ไม่ให้ มาอยู่ที่นี่เจ็ดปี ทำกินเองทุกอย่าง อดทนทุกอย่าง แล้วก็ถึงเวลาถ้ามันจะได้มันก็ได้คิดแบบนี้ไง ถ้ามันไม่ได้ทำยังไงมันก็ไม่ได้ แต่ก็ขอบคุณผัวแหละ ถ้าไม่ได้ผัวก็ไม่มีอะ ถึงปากมันจะไม่ดีก็ ถึงจะไม่มีใครชอบมันก็ <laughs> ตัวเองก็ไม่ชอบหรอก เจอคนแบบเนี้ย ขี้เหนียว แล้วก็ เหมือนเราต้องง้อมันอะ มันแก้กับเรา แต่เราต้องง้อมันอะ เพื่อความอยู่รอดของเราอะ ก็เลยต้องทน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  เป็นคนที่ไม่เคยทนอะไรได้ขนาดนี้เลยนะ ทนอยู่มาเนี่ย สิบสามปี แล้วก็ทะเลาะกันเรื่องของขวัญปี วันเกิดของขวัญแต่งงานอะไรเงี้ย ถามอยากได้อะไร แต่พอบอกว่าจะไม่ให้ มาแล้ว นินทาสักหน่อยก็มาแล้ว แต่ก็ช่างมันเถอะ ได้มาแล้ว ขอบคุณมากนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ที่เข้ามา <laughs> รับชมนะจ๊ะ Alles gut?
Sagst du geil, oder?
Nee, ich habe Video gemacht.
Ach, Video.
Vielen Dank für deine Liebe, ja.
Bitte.
Vielen Dank für Hochzeittag.
Zehn Jahre, Bibi, ne?
Zehn Jahre, aber zusammen dreizehn, ne?
Das, ja, aber zehn Jahre verheiratet ist auch wichtig, ne?
Ja. ครบรอบจดทะเบียน สิบ ปี แต่อยู่ด้วยกันมา สิบสาม ปี
Kannst du zumachen, oder?
Ich hoffe, kann ich. Ich kann nicht machen.
Soll ich machen, oder?
Ja, kann du machen. Mich. ติดไม่ได้ ขอบคุณนะจ๊ะที่เข้ามาติดตามนะจ๊ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้นุจรีด้วยนะจ๊ะ แต่ว่าชื่อช่องอะ มาวินล้านตโน ตอนนี้เปลี่ยนเป็น Mawin Channel นะจ๊ะ เพราะว่าฝรั่งจะได้ติดตามได้ เพราะว่ามีฝรั่งถาม แต่ว่าเมื่อก่อนนี้เป็นชื่อไทย ฝรั่งก็เลยหาไม่ได้ ตอนนี้ก็เลยเปลี่ยนเป็น Mawin Channel ขอบคุณมากนะจ๊ะ สวัสดีจ้า